กลับมาค่ะฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วงสองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะให้อาจารย์สุรัตพงศ์พาไปดูฮวงจุ้ยกันถึงที่เลยนะคะสัปดาห์ที่แล้วต้องเกริ่นก่อนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้ไปดูฮวงจุ้ยให้ที่อาคารพาณิชย์แถวสวนมะลิซอยหนึ่งนะคะคุณเจริญศรีที่จะนำห้องแถวเนี่ยนะคะมาทำเป็นร้านขายเครื่องดนตรี
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปถึงแค่ชั้นแรกนะ
ชั้นล่าง
อ่าชั้นล่างนะที่ว่าพื้นต่ำนะเจอบันดงบันไดอะไรก็เดี๋ยวปรับแก้กันไป
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยววันนี้จะเป็นตอนสอง
ครับ
นะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นเหล่าเต็งแล้ว
เอาขึ้นขึ้นขึ้นบนแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่านะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะดูได้จากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ได้ไปเห็นองค์ประกอบต่างๆในการแก้ปรับฮวงจุ้ยต่างๆนะคะอ่าไปดูกันเลยนะคะตอนสองนะคะที่อาคารพาณิชย์แห่งนี้ใช่
ครับ บ้านท่านต้องจัดให้ดีด้วย นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ถนนบำรุงเมืองนะครับ ตรงสวนมะลิซอยหนึ่งนะครับ เป็นอาคารที่คุณเจริญศรีซื้อมาเป็นตึกแถวสามห้องห้าชั้น เข้ามาในบ้านเขาเนี่ยเห็นบันไดแล้ว บันไดหันมาทางหน้าบ้านถือว่าเงินทองรั่วไหลไม่ดีนะครับ พร้อมกันนั้นอากาศเขาไม่ถ่ายเทเลยต้องแก้ใหม่ พื้นก็ต่ำอีกต่างหากซึ่งเป็นสิ่งอัปมงคลทั้งสิ้นไม่ดีนะครับสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้ถังส้วมอยู่ในอาคารเราเด็ดขาดก่อกำแพงขึ้นมาปิดนี่ก่อปิดนี่ปิดทิ้งไปเลย ตรงนี้คือเจ้าที่แสงสว่างอากาศเข้าดีพยายามให้แสงสว่างและอากาศเข้าด้วยนะ อย่าให้ตันนะ
ค่ะค่ะ
ตันเสียเลยนะ บ้านเมืองผม
ก็จะเปิดโล่งจะเปิดโล่งไว้เลย
บ้านเมืองผมสั่งให้ทุบข้างหลังทิ้ง อย่างนี้แสงถูกเจ้าที่ไม่ดีละ เห็นไหมถูกเจ้าที่นี่เสียเลย
ใช่ร้อน
บันไดเวลาทำใหม่อย่าให้มีเลขสองนะ
แบบว่าขึ้นจำนวนใช่ไหมคะ
ลูกจำนวนให้เป็นเลขคี่
เลขคี่หมดนะ
ชันพักไม่นับพื้นตรงนี้ไม่นับ
อ๋อฉากทัศน์ก็ไม่นับตรงขั้นบันไดนับเฉพาะขั้น
ครับ นับเฉพาะลูกตั้งให้เป็นเลขคี่
ขั้นบันไดให้เป็นเลขคี่
ตรงนี้ไม่นับ
ไม่นับ
ตรงนี้ทำเป็นออฟฟิศเสียเลย
ถ้าตรงนี้
เพราะมันลงต่ำ
การทุบให้มันเสมอกันนะ
เสมอได้
เสมอแล้วก็เดินเข้า
ใช่ต้องให้เสมอนะ
ทุบทิ้ง
อย่าให้ชัน
ก็ต้องหันโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วหันหน้าไปทาง
หลังเราสำคัญปีหลังทิศตะวันตกไม่มีผลดีผลเสียหลังทิศตะวันออกดีกับปีหน้าของสวคุณนะขอปีหมาเนี่ย
เจ๊นั่งทีนี้เจ๊นั่งไง
ถ้าคุณนั่งหันหลังทิศตะวันตกได้ทิศตะวันตกเป็นไก่ถูกกับคุณเข้าใจนะนั่งอย่าให้ตรงประตู
อ๋ออยู่แล้ว
ห้องทำงานจะไม่ต้องมีหน้าต่าง
เนี่ยทำหน้าต่าง
นะครับแสงเข้าน้อยๆนะครับทิศนี้คือทิศใต้
ใช่ทิศใต้
ทิศใต้เนี่ยนะครับทิศใต้ผ้าม่านสีครีมได้ห้ามใช้สีฟ้าน้ำเงิน โชว์ของอะไรก็ได้เปลือยเปลือยไว้โชว์สวยๆได้ ตรงคานี่เชิญออกไปบนสวรรค์อย่างเก่านะครับ ไม่มีเยอะเกินไปบ้านเราไม่ศาลเจ้านะ นะครับ
ถ้าเป็นเขาก็ไปอยู่ข้างบน
ข้างบนดีกว่า เดี๋ยวนี้ก็เฉยแล้วไม่มีแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ไม่ทราบเหมือนกัน
มีแต่รุ่นพ่อแม่เรามีมีเถากงนะ
ใช่
กากบาทต่างๆไม่ให้มีนะครับ
คะ
พวกกากบาทไม่อะไรทั้งสิ้นไม่เอานะเหมือนไม้กางเขนไม่เอา
อ๋อไม่ใช่นี่เขารื้อ
ดูแล้ว ต้องรื้อออก
อืมรื้อออกหมดปรับใหม่หมดแล้ว
สัญลักษณ์ไม้กางเขนทุกชนิดไม่เอาหมดแม้แต่รื้อของแล้วแล้วยังเอาไม่ออกก็ไม่เอา
อย่ารักกากบาททุกอย่างเอาออกหมด
ใช่ครับไม่มีกากบาท ถังส้วม ถ้าทำเป็นห้องน้ำ ท่อส้วมพยายามอยู่ริมริม
นะกะว่าอยู่มุมนี้เลยแล้วออกด้าน
หลังๆน่ะเออ
แล้วตรงนี้ยัง แทนที่เล็ก
เฮ้ยไม่ได้ เจ๊มานี่ก่อนคุณเจริญศรี ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม
ต้องดูว่าถังมันอยู่ตรงไหนให้มันตรง
อยู่ข้างนอก
ๆอยู่ข้างหลังนอก
มาแล้วข้างล่างอ่ะให้ตรงกันหมดเลยท่อ
ข้างล่างเป็นที่ทำงานคุณไง
ข้างล่างที่เป็นห้องน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นี่
อ๋อเออ
ดีไหมดีไหม
เออใช่
ไม่ดี
ข้างบนเป็นห้องน้ำข้างล่างที่ที่ทำคุณดีไหม
เออใช่
เพราะจริงๆชั้นลอยนะเจ๊ก็ไม่อยากเอาห้องทำงานไปอยู่ข้างล่างสุดเลยอ่ะ
เออก็ได้แล้วแต่
ชั้นหนึ่งอ่ะบอก
ตรงห้องตรงตำแหน่งตรงตรงเนี้ยก็ทำเป็นห้องเก็บของ
ถ้าข้างล่าง ได้ครับ
ห้องเก็บของ ตู้เซฟอะไรได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตู้เซฟอยู่ห้องส้วมเก่านะ
เออไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเก็บของอย่างเดียว
ใช่ทำหน้าต่างให้แสงสว่างเข้ามืดไป
เออต้องทุบทิ้งหมดเลยค่ะ
ทุบทิ้งทำเป็นหน้าต่างเข้ามา จี้ไม่เด็ดไม่ใส่ขะจอย เซฟเซฟหน่อย ไม่เต็มทุบเต็มทุบ
ไม่คือให้มันสว่างสว่างหมดเลยไง
สำคัญถึงจะทุบ ใช่ สว่างแต่ต้องไม่ร้อน
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์แปล
อากาศทิศใต้มันเข้าอยู่แล้ว
เพราะตอนที่ขึ้นมาดูนะ
อาจารย์บอกคร่าวๆตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำ
โอ้โหทึบมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ห้องน้ำตัดทิ้งแล้วไม่ได้
ตรงนี้ห้องน้ำไม่ได้เหรออาจารย์
อยู่บนหัวที่ทำงานเราได้ไง
ไม่ไม่ที่ทำงานเราย้ายละ
แล้วข้างล่างมีของอะไรไหมทางเข้าออกหรือเปล่า
ไม่
ถ้าตรงนี้ถ้าข้างล่างเราไม่ทำอะไรเป็นชั้นลอยเก็บของได้ได้อยู่
ไม่ทำอะไร เก็บของอย่างเดียว
ตรงนี้นะ อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นส้วมดีที่สุด บ้านเราอย่าให้เขาเห็นส้วมบังๆหน่อยก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะ
เนี่ยแล้วห้องน้ำเขาเนี่ยเป็นของโรงแรมสวนมะลิอย่างเงี้ย ดูแล้ว
เราก็ทำแค่เสมอหลังบ้าน
ดูแล้วน่ากลัวไหม
ไม่เป็นไรหรอก อากาศไทยเทดีอยู่แล้ว
เออ
ก็มีต่ำกว่าพื้น
ต้องต่ำอยู่แล้วเนี่ยใครสูงกว่าพื้นน้ำว่าเข้าสิ
อ๋อได้
หัวน้ำต้องต่ำอยู่แล้ว
เราเดินลงไปไม่สะดุด
เวลาลมแรงๆเนี่ยน้ำเยอะๆเนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเขาต่ำกว่าดีที่ไหนเล่า
ตรงนี้ก็ตามเดิมได้
เออต้องต่ำเดิม
กะทำประตูสักบานหนึ่งเพื่อออกไป
ริมซ้ายริมขวา
ริมซ้ายริมขวาใช่ไหม
แล้วข้างบนนี่ทำอะไรครับ
เป็นห้องนอน
ใครนอน
ก็เป็นไอ้แจ้กับเฮียสองคน
ไอเฮียปีอะไร
วัวฮะ
ปีวัวหัวทิศเหนือของคุณทิศตะวันออกหัวทิศนี้
เอาอยู่ด้านนี้
คุณเจริญศรีฟังนะ หัวเตียงคุณอยู่ทางทิศตะวันออก ประตูต้องอยู่ฝั่งขวามือ อย่าเอาซ้ายนะซ้ายวิบัติ ฝั่งนี้ไม่ได้นะต้องขวามือเท่านั้นนะ จำไว้นะ
อันนี้คือของ
ของคุณเจริญศรี
แล้วเมื่อสักครู่นี้ของพี่ชายใช่ไหม วัวปีวัว
วัวหัวทิศเหนือ
เรานอนด้วยกันน่ะ
ห้อง เดียวกัน
safe safe เออ safe safe ก็เขาก็โสดเราก็โสด
ทิศเหนือได้หา partition กั้นตรงกลาง
เอาตามเอาอย่างนี้ก่อน
อ่า
หัวทิศเหนือ
แล้วหัวทิศไม่ใช่
ของของของไอ้เฮีย
ทิศห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันนอน
หัวทิศตะวันออกไม่เสียปีฉลูนะแต่ เอารูปถ่ายเขาไปทางทิศแขวนไว้ทางทิศตะวันทิศเหนือหรือทิศตะวันตกสองทิศ ส่งเสริมเขา เพราะทิศตะวันออกไม่ได้ส่งเสริมคือปกติเขา เลยต้องเอารูปภาพของตัวเขาเนี่ยไปทางทิศเหนือทิศตะวันตกแต่ทิศเหนือปีหน้าไม่ได้เอาทิศตะวันตกก่อน ย้ายอยู่ปลายเท้า แทนตัวส่งเสริมเขาแต่ประตูต้องอยู่ฝั่งไหน
ฝั่ง
ก็คืออยู่ปลายเท้าเลยคือ
อย่าลืมนะอย่าให้ตรง
ประตูเราอาจจะเป็นประตูเลื่อน
<coughs> ได้อย่าให้
ทำเป็นประตูเลื่อน
<laughs> เออ
อย่าให้ตรงกับเตียงนอน
กับเตียงนอนใช่ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว
อย่าให้กระจกส่องถูกเตียงนอนเราด้วยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้ามีกระจกนะส่องถูกเตียงนอนห้องน้ำก็เข้าตรงนี้เลยมุมๆไปนะ
ค่ะ อืม
ห้องน้ำประตูก็อยู่ด้านนี้เลย
ได้จะประหยัดแอร์เหรอคนเนาะ
ใช่
<laughs> ใช้ให้สะดวกสบายเถอะ
เพราะว่า เพราะทุกวันนี้ก็ โสดทั้งคู่ก็นอน
อืมอืม
safe safe เนี่ยคุณหมอ
เอา เอ่อเอา partition สีเขียวกั้นระหว่าง
อ๋อที่เราอืม
หมากับฉลู
อืม
วัวมันชอบขิดหมาชอบกัด
อืม
นะ
คนละเตียงคนละเตียง
อ่า partition กั้นสีเขียว
ตรง ตรงตรงตรงเนี้ยเดิมทีเนี่ยเขาวางรูปอากงอาม่าเขาอ่ะพ่อแม่เขาอะค่ะ
อืม
แล้วดู
เรามีไหม
ย้ายก็ไม่ย้าย แต่มีอยู่ที่บ้านน้องชาย
จะเชิญมาไหมไม่ต้องเชิญ
คิดว่าไม่เชิญดีกว่าตรงนั้นดี
โละ
เราทิ้งหมดเขาไม่เอาอะไรไปเลยทิ้งอยู่อย่างเงี้ย
เชิญออกให้หมดแล้วก็ ฟังนะ อัดไว้ด้วยนะครับ
โล่ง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 
จุดนี้คือจุดบรรพบุรุษเก่าเขา
ใช่
เวลาเข้ามันอยู่ทำให้โล่งๆเราไม่เอาเชิญไปบนสวรรค์
ค่ะ
แล้วก็เอา เอาเกลือเม็ดใหญ่
เกลือ
เกลือเม็ดใหญ่อ่า
เกลือเกลือเม็ดใหญ่
เกลือสินเธาว์เม็ดใหญ่
ข้าวสาร
ข้าวสาร
นะฮะพวกชะเอม
ชะเอม
นะ อังฮวยเสียงเช่าก็ได้
อ่าโดยเสียงชาวทับทิม
ทับทิมเหรียญสิบ
เหรียญสิบ
สาดไปที่กำแพงนี้ แล้วกวาดลงไปข้างล่างแล้วโกยไว้ข้างๆใช้ไม้กวาดไม้นะ แล้วตรงนี้ปล่อยให้แสงสว่างเป็นตัวฆ่าเชื้อแดดเป็นตัวเข้า
อ่า ค่ะเปิดโล่งเปิดโล่ง
ทำได้เจ็ดวัน <coughs> ให้อากาศและแสงแดดเป็นตัวฆ่า ต้องไม้กวาดใหม่กวาดไปข้างนอกเหรียญห้ามเก็บนะ
เออ
ให้คนเขาเก็บ
กวาดออกข้างนอก
ข้างนอกไปเลย
ระเบียงเหรอฮะหรือว่าอ๋อ
ข้างล่างกวาดลงไปข้างล่างกวาดไปเลย
อ๋อนี่ก็กวาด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 ลงมาเลย
ใช่กวาดไปเลย
อืมอ๋อกวาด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 แล้วออกแล้วไปข้างนอก
แล้วของใหม่โกยไปข้างๆของใหม่หมดนะ
ค่ะค่ะ
อืมอืม อันนี้เราไม่ต้องการนะ
อืม
ทาสีครีมอ่อนๆทั้งหมดอย่าสีนี้นะหรือสีขาวจั๊ว
ค่ะ
ห้ามขาวห้ามขาวควันบุหรี่
อ๋อ
ต้องสีขาวจั๊วมาครีมอ่อนๆอืม
ขาวกระดาษเอ่อขาวกระดาษ
ไม่เอาครีมอ่อนๆนะ
เอ่อครีมอ่อน
ข้างบนทำอะไร ข้างบนทำอะไร
ๆไม่รู้ว่าจะเก็บของค่ะเก็บ
เก็บของ
ชั้นชั้นสามก็เป็นห้องนอน
ของ
ห้องนอนของน้องชาย
น้องชายปีอะไรลักษณะอย่างนี้แหละ
ใช่อย่างเงี้ยฮะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำตรงกันหมด
ใช่ฮะ
ใช่ก็ลักษณะเดียวกันหมดเลย
อืม
เหมือนกันหมดเลย
เขาเกิดปีอะไรน้องชายมาโล
ปีแพะ
ปีแพะหัวทิศตะวันออกดีที่สุด หัวทิศตะวันออกนะประตูอยู่ที่ที่ไหนขวามืออย่าลืม เวลาหันหัวไปแล้วเนี่ยประตูต้องอยู่ขวามือเท่านั้นนะอย่าอยู่
หัว
ค่ะ
ซ้าย
ตะวันออก
หัวทิศตะวันออกประตูอยู่ขวามือ
หัวทิศตะวันออก
อืมขวามือของคนนอน
ประตู ขวามือ
ค่ะขวามือก็นอนอยู่แล้วก็ในเมื่อหัวเราอยู่อย่างนี้ก็
ห้องพระ ห้องพระปีหน้านะครับ ปีหน้า ปีหน้าโอ้ยตั้งไม่ได้ปีหน้าตั้งไม่ได้
อืม
ต้องต้องปีหกหนึ่งหก
พระทั้งเจ้า
พระอังเจ้า
เออท่านติจูเอีย
ก็ต้องปีหกศูนย์เลย
ปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์จะตั้งจะเชิญได้
หกศูนย์ นะ
จริงห้องพระอยากอยู่ชั้นนี้อ่ะ
ปีหกศูนย์หลังที่ตะวันเอ้ยแล้วข้างบนมีคนข้ามหัวไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ อ๋อเหรอต้องอยู่สูงสุดเลยเหรอคะ
สูงสุดต้องไม่ร้อนไม่ได้ห้องเก็บของ
โอ้โหสูงสุดชั้นห้าก็
เมื่อก่อน
ร้อนมาก
เมื่อก่อนที่บ้านก็ไว้ชั้นสอง
ต้อง ชั้นสี่ก็ได้
ชั้นสี่
นอกจากคุณอยู่ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ตรงนี้พระอยู่เป็นชั้นหนังสือได้
ชั้นหนังสือเหรอ
ชั้นหนังสือ
ห้องหนังสือเหรอ
หรือเป็นหรือเป็นโซน
ชั้นหนังสือคือหัวท่านอยู่เนี่ยข้างบนเป็นชั้นหนังสือได้ทุกชั้น
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ที่เดินเพราะยืนข้ามหัวพระไม่ดี
ใช่
นี่แหละค่ะก็เป็นรายละเอียดนะคะสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเจริญศรีด้วยนะคะเจ้าของที่ได้เอื้อเฟื้อนะคะให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็ได้เห็นมุมมองในการปรับฮวงจุ้ยกันแบบ
ครับ
สดๆกันเลยเนี่ยอ๋อใช่
ให้คนอื่นเขาได้ดูดูว่าคนแก้ไงแก้ไงแบบนี้นะครับ
ใช่นะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
อ่ะรายละเอียดในการปรับแก้ฮวงจุ้ยนะคะอาคารพาณิชย์ค่อนข้างจะมีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นส่วนประกอบต่างๆรวมถึงการหันหัวนอนของเจ้าของบ้านปีเกิดอะไรอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ สิ่งที่มองไม่เห็นสำคัญ
อืมแน่นะคะ
นะครับ
อ่ะสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง <laughs> นะคะ
ครับเชื่อไว้บ้าง <laughs> เชื่อไว้บ้าง
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปปิดท้ายกัน
ครับ
กับฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะอ่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะถามข้อมูลอาจารย์สุรัตพงษ์เพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ